รีวิวหัวชาร์จมือถือ PISEN Quick Charge มีให้เลือกทั้ง ยี่สิบ วัตต์ สามสิบ วัตต์ และ PISEN Pro หกสิบห้า วัตต์ ตัวพอร์ตชาร์จเป็นแบบ ยู เอส บี Type C หรือถ้าเกิดใครอยากชาร์จแบบ Type A เขาก็มีให้เลือก หัวชาร์จมีมาตรฐานความปลอดภัย GaN รองรับทั้งระบบ พี ดี Charge และ Quick Charge สามจุดศูนย์ ที่สำคัญมีมาตรฐานมอกใครกำลังมองหาหัวชาร์จมือถือใหม่อยู่ คลิปนี้ต้องดูเลย สวัสดีเพื่อนชาว NEXT TECH ทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดีมครับผม ในวันนี้ใครที่กำลังมองหาหัวชาร์จอะแดปเตอร์มือถือ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเลือกยังไง วันนี้ดีมมีคำแนะนำดีๆ พร้อมกับตัวเลือกดีๆมาให้ครับ นั่นก็คือหัวอะแดปเตอร์ชาร์จมือถือจากแบรนด์ PISEN ต้องบอกว่าวันนี้ไม่ได้มาแค่รุ่นเดียวด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าอะแดปเตอร์ชาร์จมือถือของ PISEN เนี่ยเขาดียังไง ก่อนจะเริ่มดูคลิปนี้ดิมขอคนละไลค์นะ อันนี้ก็จะเป็นอันแรกนะครับ PISEN Quick Charge ยี่สิบ วัตต์นะ จะมี สอง แบบก็เป็นแบบ Type C อย่างเดียว แล้วก็แบบ Type C กับ Type A นะครับ เดี๋ยวดิมจะแกะแค่อันเดียวละกันนะ นี่เริ่มจากอันนี้เลยครับ มี สอง พอร์ตนะครับ รองรับ พี ดี Charge แล้วก็ Quick Charge สามจุดศูนย์ นะ ข้างหลังก็จะเป็นสเปคเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมกันเลย ต้องบอกว่าในกล่องเนี่ยจะมีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ จะบอกข้อมูลเบื้องต้นของตัวที่ชาร์จเรานั่นเอง สำหรับที่ชาร์จเนี่ย โอ้โห material ต่างๆ ดูดีเลยครับ ด้านบนจะเป็น Type A กับ Type C นะ ส่วนด้านหลังก็จะมีการประทับตามอกด้วยนะครับ หัวชาร์จจะเป็นแบบของไทยแล้ว PISEN Quick Charge สามสิบ วัตต์เนี่ยจะเหมือนกับตัว ยี่สิบ วัตต์เลยครับ ทั้งขนาดทั้งหน้าตานะ แล้วก็มี สอง แบบเหมือนกันก็คือ Type C แล้วก็ Type C กับ Type A แบบนี้ครับ อันนี้ดิมไม่แกะแล้วกันนะอันนี้เปิดให้ดูเฉยๆว่าจะเป็น สามสิบ วัตต์ เขียนไว้แบบนี้ครับผม และอันนี้ไฮไลท์ทีเด็ดเลยครับ PISEN Pro หกสิบห้า วัตต์ครับผม ตัวนี้ถือว่าเป็นไม้เด็ดของอะแดปเตอร์เลย มีเทคโนโลยี GaN เหมือนกันครับ เปิดกล่องขึ้นมานะ เราก็จะเห็นตัวอะแดปเตอร์ของเราแบบนี้ แล้วจะเห็นเลยครับว่าเขามีด้วยกันถึง สาม พอร์ตนะ เดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมกันเลยครับ พอเปิดกล่องมานี่เลยอะแดปเตอร์ของเรานะครับ และเหมือนเดิมครับ มี Quick Guide มาให้นะครับนี่ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์นะครับ ขนาดเนี่ยถือว่าใหญ่ประมาณนึงนะครับ ลองเทียบกับฝ่ามือดีมได้เลยนะ ด้านบนเนี่ยก็จะมีพอร์ตการชาร์จนะครับ เป็น Type A หนึ่ง รู แล้วก็ Type C สอง รูครับผม ดีไซน์นะครับกับขนาดดีว่าโอเคเลยนะ น้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากครับ สำหรับในการเลือกหัวชาร์จอะแดปเตอร์มือถือเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องดูเลยครับ ก็คือตัวมือถือของเราเนี่ยรับกำลังไฟได้อยู่ที่กี่วัตต์ครับผมสำหรับกำลังไฟนะครับถ้าเป็นฝั่งของ iOS เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ วัตต์เนาะในปัจจุบัน ส่วนฝั่ง Android เนี่ยก็จะมีแบบหลักร้อยวัตต์ขึ้นไปแล้วนะ แต่เวลาเราใช้จริงๆก็คงไม่ถึงหรอกครับ ส่วนใหญ่ที่เราเห็นณปัจจุบันนี้กำลังชาร์จเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์จนถึง หกสิบห้า วัตต์ที่เราได้ใช้กันจริงๆจังๆ นอกจากกำลังวัตต์แล้วเนี่ยสิ่งต่อมาที่เราต้องดูก็คือเรื่องของระบบการชาร์จครับ ในมือถือของแต่ละค่ายแต่ละแบรนด์เนี่ยมีระบบการชาร์จที่ไม่เหมือนกัน ถ้าจะเป็นฝั่งของ Apple หรือว่า Samsung เนี่ยเขาจะใช้ระบบที่เรียกว่า พี ดี Charge ครับ ซึ่งจะเป็นตัวระบบชาร์จที่เราสามารถชาร์จได้อย่างปลอดภัย แต่ถ้าเกิดเมื่อเทียบกับทางค่ายจีนแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ได้หวือหวามากเนาะ เพราะทางฝั่งค่ายจีนก็พวก VOOC Charge ก็ปาเข้าไปเป็นร้อยแล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ย เราจะเลือกหัวชาร์จยังไงให้มันเหมาะกับมือถือของเรา ซึ่งในการเลือกหัวชาร์จนอกจากกำลังวัตต์แล้วความปลอดภัยก็สำคัญมากๆครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะเห็นตัวหัวชาร์จ มีเทคโนโลยีที่เรียกว่า GaN นะครับ จะเป็นเรื่องของระบบความปลอดภัย ซึ่งถ้าเกิดมันมีสัญลักษณ์นี้ หมายความว่าอะแดปเตอร์ชาร์จของเราเนี่ยจะมีความปลอดภัยมากกว่า และช่วยทำให้มีขนาดเล็กลงด้วยนะครับสำหรับอะแดปเตอร์ที่มีสัญลักษณ์พวกนี้นะจ่ายกำลังไฟได้สูงขึ้น ปลอดภัยมากขึ้น ที่สำคัญคือมันไม่ร้อนเหมือนพวกอะแดปเตอร์ชาร์จแบบเก่าๆแล้วครับ ซึ่งหัวชาร์จของทาง PISEN เนี่ยก็เป็นระบบนี้ทั้งหมดเลย แล้วถ้าเกิดใครมีคำถามว่าเฮ้ยแบบนี้เราเลือกหัวชาร์จที่กำลังวัตต์สูงๆเลย เผื่อไว้หน่อยดีไหม จริงๆต้องบอกว่าต่อให้เราเลือกกำลังวัตต์สูงมากๆ หกสิบห้า วัตต์อย่างเงี้ยครับ อย่างของตัว PISEN Pro เนี่ยกำลังชาร์จสูงสุดอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์ใช่ไหม แต่เวลาเราชาร์จกับ iPhone อย่างดีม iPhone สิบสี่ มันก็จะรับได้อยู่แค่ ยี่สิบ วัตต์หรือ สามสิบ วัตต์เท่านั้นนะครับ ดังนั้นเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยมันจะอยู่ที่มือถือของเราเป็นหลัก ไม่ได้อยู่ที่หัวชาร์จและสำหรับการจ่ายไฟนะ แต่ในการที่เราเลือกหัวชาร์จที่มีกำลังไฟเยอะๆแบบนี้ ถ้าเกิดเขามีตัวพอร์ต ยู เอส บี Type อื่นๆ เพิ่มเติมอยู่ในตัวอะแดปเตอร์ อย่างในรุ่น Pro เนี่ยเขาจะมีด้วยกัน สาม พอร์ตนะครับ ก็คือ Type C สอง และก็ Type A หนึ่ง ซึ่งการที่เราจ่ายกำลังไฟ หกสิบห้า วัตต์ได้แบบนี้ เวลาเราใช้ร่วมกับ device อื่นๆ ที่เข้ามาเสียบตัวรูพอร์ตอื่นๆเนี่ยมันก็จะเป็นการแชร์กำลังไฟกันนั่นเองครับ ดังนั้นถามว่าเลือกเผื่อไว้ดีไหม ดีมองว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนที่มีเครื่องไม้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ต่างๆค่อนข้างเยอะเนี่ย การเลือกหัวอะแดปเตอร์ชาร์จที่มีกำลังไฟสูงเนี่ยอาจจะตอบโจทย์มากกว่าก็ได้ครับ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของแบรนด์ที่ทำหัวอะแดปเตอร์ชาร์จ เดี๋ยวนี้นะครับเราจะเห็นว่าหัวอะแดปเตอร์ชาร์จมีมากมาย ทั้งราคาถูกราคาแพง จนถึงราคาที่เราแบบเข้าถึงได้ แต่สิ่งสำคัญคือแบรนด์นั้นๆเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน เพราะเดี๋ยวนี้เราจะเห็นนะครับว่ามีหัวชาร์จอะแดปเตอร์ที่หูให้กำลังไฟสูงมากๆนะครับ Security หรือความปลอดภัยในการชาร์จคือมันต่ำมากๆ เราก็จะเห็นยูทูบเบอร์ที่เป็นสายเทคนิคเนี่ยเขาแกะมาให้ดูแล้วนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆ ดังนั้นวันนี้ที่มีอีกหนึ่งแบรนด์ที่จะมาแนะนำให้ดูกันครับ อย่างแบรนด์ PISEN สำหรับแบรนด์ PISEN เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทำหัวอะแดปเตอร์ชาร์จที่ได้รับรองความปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่สำคัญอย่างที่บอกว่าเขามาพร้อมกับเทคโนโลยี GaN หรือว่า GaN เนี่ยครบทุกรุ่นเลย โดยในวันนี้นะครับดีมเอามาทดสอบด้วยกัน สี่ รุ่นนะสำหรับรุ่นเล็กสุดครับจะชื่อว่า PISEN Quick ที่มีกำลังชาร์จอยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์ครับ ในรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีรูพอร์ตเป็น Type C นะครับรองรับระบบ Quick Charge สามจุดศูนย์ แล้วก็รองรับ พี ดี Charge เหมือนกันครับ อีก สอง ตัวที่ดีมจะเอามาให้ดูก็คือ PISEN Quick สามสิบ วัตต์ครับ ซึ่ง สอง รุ่นนี้เนี่ยเขามีความเหมือนความต่างกันนิดเดียวครับ ก็คือขนาดจะเท่ากัน แต่สำหรับพอร์ตในการชาร์จเนี่ยจะต่างกันครับสำหรับตัวนี้จะมี สอง พอร์ต ก็คือตัว Type C แล้วก็ Type A แต่ตัวนี้จะมีแค่ Type C อย่างเดียวครับ และทีเด็ดของ PISEN ก็คือตัวนี้เลยครับ PISEN Pro นะ ในรุ่นนี้เนี่ยรองรับกำลังชาร์จสูงสุดอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์นะครับ ซึ่ง หกสิบห้า วัตต์ตรงนี้เนี่ยเป็น หกสิบห้า วัตต์จริงๆ ที่ดิมได้ test มาแล้วด้วย ถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาดูผลการทดสอบของหัวชาร์จ PISEN กันดีกว่าครับ ในการทดสอบ Fast Charge ของเรานะครับ ดีมจะมีผู้ช่วยอย่างตัวนี้ครับ ยู เอส บี Fast Charge Tester นะ โดยเขาจะบอกว่าจ่ายกำลังไฟเนี่ยกี่โวลต์นะครับ แล้วรองรับ Fast Charge แบบไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยครับ เราเริ่มกันที่หัวชาร์จของ PISEN Pro หกสิบห้า วัตต์กันเลยดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จที่รองรับตัว พี ดี Charge นะครับ พอดิมเสียบเข้ามาแบบนี้ปุ๊บ กดทำการทดสอบเลยครับ จะเห็นว่าตัว พี ดี Charge เนี่ยรองรับ สามจุดศูนย์ หกสิบห้า วัตต์นะครับ Apple นะครับ ห้า วัตต์ สองจุดสี่ แอมป์นะครับ ตัว Samsung ในรูปแบบ Fast Charge เก่าๆเนี่ยก็คือโชว์บอกหมดเลยว่ารองรับอยู่นะ สำหรับ Quick Charge เนี่ยก็จะมีรองรับของ Huawei ด้วยนะครับ รวมไปถึง Quick Charge สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ เนี่ยก็รองรับตามที่ทาง PISEN เขาได้แจ้งไว้เลยครับ ก็จะเห็นว่าตัว Fast Charge ตัวนี้เนี่ยวิ่งได้เต็มกำลังไฟตามตัวหน้าปกของเขาจริงๆนะ แต่ดิมลองเอาไป test มานะครับ จริงๆตัวกำลังวัตต์ของเขาเนี่ยวิ่งไปสูงสุดที่ หกสิบเจ็ด วัตต์เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูตัว สามสิบ วัตต์และ ยี่สิบ วัตต์กันต่อเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวหัวชาร์จ สามสิบ วัตต์นะครับ นี่ก็ขึ้น พี ดี Charge สามจุดศูนย์ เรียบร้อยครับ ตัว สามสิบ วัตต์เนี่ยจะจ่ายกำลังไฟที่ สามสิบสาม วัตต์นะครับ อ่า ส่วนเรื่อง Quick Charge อื่นๆก็ตามที่เห็นเลยครับ เท่ากับว่าถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อตัวนี้ไปนะครับ ความเร็วหรือกำลังไฟเนี่ยก็จะมากกว่า สามสิบ วัตต์นิดนึงนะครับ อยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นั่นเองครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปต่อที่หัวชาร์จแบบ ยี่สิบ วัตต์กันบ้างดีกว่าครับ สำหรับหัวชาร์จ ยี่สิบ วัตต์นะครับ ก็จะเห็นว่าเขาจ่ายอยู่ที่ ยี่สิบจุดศูนย์สี่ วัตต์นะครับ นอกจากนี้นะครับ เขายังรองรับตัวระบบ Quick Charge สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ ด้วยนะ ระบบ Quick Charge ของทางหัวเว่ยก็รองรับเช่นเดียวกันครับ แต่จะแม็กสุดเนี่ยที่ ยี่สิบ วัตต์นะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการทดสอบที่เป็นตัวพอร์ต ยู เอส บี Type C เดี๋ยวเราไปดู ยู เอส บี Type A กันบ้างครับว่าเขาจะรองรับระบบชาร์จรูปแบบไหนบ้าง แล้วก็กำลังไฟเนี่ยเป็นกี่โวลต์กัน หลังจากที่เราทดสอบตัว ยู เอส บี Type C ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวดิมจะให้ดูตัว ยู เอส บี Type A กันบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นผลทดสอบนะ ยู เอส บี Type A จะเห็นว่าจะมีแค่ พี ดี Charge นะครับที่ไม่รองรับเท่านั้น จะรองรับ พี ดี Charge เฉพาะในตัวพอร์ต ยู เอส บี Type C นะ ส่วน Fast Charge ในระบบอื่นๆนะครับที่เขารองรับเนี่ยก็ยังวิ่งได้เต็มกำลังไฟเหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆจะซื้อไปใช้งาน หกสิบห้า วัตต์เนี่ยมี Type C ให้ชาร์จถึง สอง พอร์ตเลยนะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ ส่วน Type A ก็อาจเอาไว้ชาร์จอุปกรณ์อื่นๆเอาก็ได้นะ โดยรวมเราจะเห็นว่ากำลังไฟที่เขาจ่ายได้เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ แน่นอนว่าตัวหัวชาร์จที่เป็น ยี่สิบ วัตต์กับ สามสิบ วัตต์เนี่ยก็จะเหมือนกันเลยครับ ก็คือตัว ยู เอส บี Type C จะรองรับ พี ดี Charge ส่วน ยู เอส บี Type A เนี่ยก็จะรองรับ Fast Charge แบบทั่วไปนั่นเองครับ อันนี้เป็นหัวชาร์จ ยี่สิบ วัตต์นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นหัวชาร์จ สามสิบ วัตต์ ก็จะเห็นว่ามีขนาดที่เท่ากันเลยนะ เห็นไหม มีพอร์ต Type C Type เดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว สามสิบ วัตต์ที่มี สอง พอร์ตเนี่ย ก็ยังไซส์เดียวกันนะ เรียกว่าพกพาสะดวกมากๆนะครับสำหรับตัว สามสิบ วัตต์ตัวนี้คือดีมชอบมากเลย ส่วนตัว หกสิบห้า วัตต์เนี่ยก็จะมีไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะเหมือน สามสิบ วัตต์ สอง ตัวนะครับแต่ได้พอร์ตชาร์จถึง สาม พอร์ตเลยนะ ก็ลองดูนะครับว่าตัวไหนเหมาะกับเพื่อนๆบ้าง
เป็นยังไงบ้างครับ ดูการทดสอบการใช้งานจริงไปแล้ว เห็นเลยใช่ไหมครับว่าหัวอะแดปเตอร์ของแบรนด์ PISEN เนี่ยจ่ายกำลังวัตต์ได้ตามที่ระบุจริงๆ เราไม่ได้ทดสอบด้วยการคิดเองนะ เรามีตัวเลขยืนยันเลยนะครับ มีอุปกรณ์ในการทดสอบให้ดูเลย ถ้าเกิดใครที่กำลังมองหาหัวชาร์จดีๆ แล้วก็ดิมแนะนำเลยครับสี่รุ่นนี้เนี่ยไปเลือกเอาตามความเหมาะสมของอุปกรณ์ที่เพื่อนๆใช้ได้เลยครับ และสุดท้ายที่ดิมอยากจะย้ำจริง ๆ เลยก็คือ อุปกรณ์ในการใช้งานต่างๆเนี่ยมันมีราคานะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราจะประหยัดกับอะแดปเตอร์หรือว่าจะใช้อะแดปเตอร์ราคาถูกมากๆเนี่ยดีมไม่แนะนำจริง เลือกเอาแบรนด์ที่น่าเชื่อถือและไว้ใจได้อย่าง PISEN นะครับ เพราะถ้าเกิดเราประหยัดกับเรื่องอะแดปเตอร์อะไรพวกนี้เนี่ยไปซื้อของถูกๆ ที่ดูจ่ายกำลังไฟสูงๆแล้วอุปกรณ์พังขึ้นมาหรือไฟไหม้ขึ้นมาเนี่ยมันไม่คุ้มเลยครับสำหรับใครที่สนใจรุ่นไหนนะครับ ก็ไปคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใน description ได้เลยดิมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะ เป็นร้าน Official Store มีการรับประกันสินค้าหลังการขายสบายใจหายห่วงครับ สุดท้ายนี้ดูคลิปนี้จบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดีมและทีมงาน NEXT TECH ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ